ยิ่งศักดิ์food variety รายการดีมีเนื้อหา มีกลเม็ดเด็ดแปลกตา
เครื่องปรุงไม่ได้มีอะไรมากเลยนะคุณผู้ชมเราเพียงแค่มีรวมเห็ดสารพัดแล้ววันนี้ก็ไม่ต้องใช้เห็ดสดบางทีมันดูอาจจะวุ่นวายดูสิเนี่ยเห็ดหอมเห็ดหูหนูดำแล้วก็เห็ดหูหนูขาวทั้งหมดใช้ผลิตภัณฑ์มีคุณภาพมากเลยคุณผู้ชมปลาทองจัดการแช่น้ำซะแล้วก็หั่นเป็นชิ้นอุ้ยสะดวก อ่ะน้ำเดือดแล้วนะ ถึงแม้ว่าเราจะแช่น้ำจนนิ่มก็ไม่ได้หมายความว่ากินได้เลยนะคุณผู้ชมยังไงก็ต้องจัดการทำให้มันสุกซะก่อนมันสบายใจ อ่ะวางกระชอนลงไปเห็ดหอม จะหั่นชิ้นเล็กหน่อยก็ได้ตามใจคุณแต่ฉันครอบครัวฉันมีอันจะกินคุณผู้ชมฉันก็ต้องหั่นชิ้นโตๆบ่งบอกถึงฐานะ นี่ก็เห็ดหูหนูขาว เขาว่าดีต่อสุขภาพนะ เอาไปทำหวานก็ได้คาวก็ได้ เห็ดหูหนูดำ เสร็จแล้วไปเถอะหมดเนี่ย แช่ไว้ก่อนอย่างนี้ให้มันเดือดๆนะคุณผู้ชม เราก็เตรียมกะละมัง ในระหว่างที่ รวมเห็ดของเราอยู่ในหม้อน้ำเดือดๆเราก็มาเตรียมน้ำปรุง น้ำตาลทรายใส่ลงไปในกะละมังสักหน่อยหนึ่งก่อน พริกขี้หนู อยู่ต่างประเทศสามีทานเผ็ดได้ไหม ถ้าทานไม่ได้ก็อย่าไปใส่เดี๋ยวเขาโกรธเอาแต่ถ้าเขาชอบก็จัดเต็ม ใส่น้ำมะนาว เนื่องจากวันนี้เราทำยำรวมเห็ดใส่ทูน่า คุณผู้ชม ความเค็มลดลงได้เพราะเราใช้ทูน่าชนิดก้อนในน้ำมันถั่วเหลืองตรา TCB วันนี้ใช้กระป๋องนี้นะคุณผู้ชมก็จัดการเปิดกระป๋องแล้วก็ใช้แต่เนื้อแบบนี้เตรียมไว้น้ำเราไม่ใช้เลย ยำจะอร่อยนิดนึงหอมๆหน่อยวันนี้ขออนุญาตใส่น้ำพริกเผาฉั่วฮะเสงใส่ลงไปซะ1ช้อนใหญ่ๆเลย นี่ แล้วก็ใส่น้ำมันน้ำพริกเผานิดนึง น่ารับประทานนะคุณผู้ชม จัดการคนผสมน้ำปรุงยำของเราให้เข้ากัน ชิมดูนะถ้าชอบเค็มกว่านี้ก็เติม แต่เราไม่อยากให้ยำ กินเสร็จแล้วกระหายน้ำก็เอาเปรี้ยวๆ เผ็ดๆหวานนิดๆมีอยู่แล้วเรียบร้อยคุณผู้ชมในน้ำพริกเผาเอาละน้ำปรุงยำเราเสร็จแล้ว ย้ายไว้ อ่ะ กระมังนี้คุณผู้ชมมาดูที่เห็ดสิกำลังเดือด นะคุณผู้ชมจัดการปิดไฟ แล้วก็สะเด็ดน้ำซะ อย่าให้น้ำซกๆแล้วก็ใส่ลงไปในยำแล้วนะยำจะน้ำเจิ่งไปหมด สะเด็ดน้ำเสร็จแล้วก็ใส่ในกระมัง ใส่ทูน่า TCB ในน้ำมันถั่วเหลืองซึ่งเราใช้เฉพาะเนื้อ ใส่น้ำปรุงยำ ถ้าคุณผู้ชมจะทำขายก็ทำน้ำปรุงยำไว้แบบนี้แล้วก็แบ่งมาใช้เนาะ คลุกเคล้าให้เข้ากันอุ้ยยังร้อนอยู่เลยดูสิเนี่ย ตายพริกขี้หนู ปากเยินแน่เลยงานนี้ ไม่ต้องบี้มากนะทูน่าจะยังคงเป็นก้อนๆตุ้มๆแบบนี้นะคุณผู้ชม ใส่หอมแดงซอย แครอท หั่นเป็นเส้นๆสวยงาม ผักชีฝรั่ง เสร็จแล้วก็ต้นหอมซอย ดูสิผักเยอะเชียว รู้เลยว่าดีต่อสุขภาพ กินเสร็จแล้วสวยวันสวยคืน เหมือนอย่างพิธีกรเนี่ยรับประทานอาหารแบบนี้ทุกวันคุณผู้ชมจะเห็นว่าสวยขึ้นเยอะเลย เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน เบาๆมือนะคุณผู้ชมเบาๆมือผักจะได้ไม่ช้ำ ดูสิ น่ากินเนาะ ไขมันก็ไม่เยอะเลยในน้ำมันถั่วเหลืองอีกต่างหากนะทูน่าเนี่ย เอาละน้ำพริกเผาก็มีน้ำมันนิดเดียว นี่เตรียมจานไว้แล้วคุณผู้ชม เส้นหมี่ ลวกไว้ซะก่อน เส้นหมี่ก็แคลอรี่ไม่มากกำลังงานไม่เยอะนะคุณผู้ชม ก็ตัก ยำรวมเห็ด เส้นหมี่มีไข่ต้ม เอาทูน่าก้อนโตๆหน่อยเดี๋ยวจะว่าไม่ให้ทูน่า เห็ดหอมหายไปไหนอะ น่ากินมากนะคุณผู้ชม จานนี้ทำขายในร้านอาหารเพื่อสุขภาพ รับรองได้แจ้งเกิดทันที
ทำอาหารทานกัน
พริกขี้หนูแห้งทอด วางสักเม็ดหนึ่งเพื่อความสวยงาม
สูตรอาหารไทย
ยำๆก็ต้องมีกลิ่นหอมของสะระแหน่
จะวัง
ใส่ช่อเดียวพอนะคุณผู้ชมไม่ต้องเยอะ อุ๊ยตายแล้ว นี่ถ้าอยู่นิวยอร์กลอสแอนเจลิสมุนเชนหรือว่าที่เมืองไหนดังๆแล้วก็จานนี้เกิน10 ยูโรแน่
จะไกลก็เหมือนใกล้ อาหารของไทยคนนิยมทั่วโลกา ยิ่งศักดิ์ Food variety รายการดีมีเนื้อหามีกลเม็ดเด็ดแปลกตา ยิ่งศักดิ์เขามาเอง
ประสบการณ์ที่มากกว่า โอกาสดีๆที่ดีกว่า เปิดแล้ววันนี้โรงเรียนธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติ รับสมัครนักศึกษาระดับ ปวช และหลักสูตรระยะสั้น
เปียมั่นใจว่าจบจากTIFA เปียจะเป็นเชฟที่ดีในอนาคตได้ค่ะ
แล้วคุณจะสัมผัสได้กับคำว่ายิ่งกว่าเกิดขึ้นกับคุณ รายละเอียดเพิ่มเติม สาขากรุงเทพ 02-682-7644 สาขาเชียงใหม่ 053-412-378-9 และ www.yingsakfood.com